นางเอกตลอดกาลเชอรี่เข็มอัปสรล่าสุดได้ออกมาโพสต์ประกาศข่าวดีกลางไอจีพร้อมเขียนแคปชั่นว่า แสงเหนือที่ไอร์แลนด์ สวยงามกว่าที่เคยคิดไว้เพราะมีน้องรักสองคนขอแต่งงานภายใต้ท้องฟ้าที่งดงามนี้เมรสนิท ฟี เอ็ม เอส พี่ดีใจมากๆเลยที่ได้เป็นพยานรักของต้นไม้และเฟียสนาตื่นเต้นลุ้นและกรี๊ดตั้งแต่ได้รับสายโทรศัพท์จากเฟียสที่เมืองไทยตอนโทรมาแจ้งว่าจะทำเซอร์ไพรส์ต้นไม้ให้พี่ช่วยเลือกแหวน และมีหน้าที่ดูแลรักษาแหวนด้วยความตื่นเต้นตลอดทริปจนวันที่เฟียสขอต้นไม้ให้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันตลอดไปหลังจากคบกันมาเป็นสิบกว่าปี รักแรกของน้องๆที่กลายเป็นรักสุดท้ายนี้ทำให้พี่มีความสุขมากกกๆแบบมากๆเลย เพราะความรักความอบอุ่นที่ทั้งสองคนมีให้กัน มันได้เผื่อแผ่มายังคนรอบข้าง และยังทำให้พี่ยังคงเชื่อในรักแท้ และถึงแม้พี่จะไม่มีรูปคู่กับแสงเหนือที่สวยงามจนกระทั่งคืนสุดท้ายในไอร์แลนด์ที่ระเบียงอพาร์ตเมนต์ที่แสงเหนือเอ็นดูพี่มาให้ถ่ายคู่ในชุดนอน แบบแค่พอเป็นที่ระลึกจริงๆ พี่มีความสุขมากๆ และไม่คิดว่าการได้เห็นแสงเหนือครั้งไหนของพี่ต่อจากนี้ จะมีความสุขได้เท่ากับครั้งนี้ครั้งที่พี่นอนเกร็งท้องอยู่กับพื้น และนิ้วแข็งจนหายไปเพื่อบันทึกโมเมนต์แห่งความสุขของเฟียสกับต้นไม้ได้อีกแล้ว ยินดีด้วยอีกครั้งนะจะรักมากๆ และหวังว่าเราจะร่วมเดินทางสานฝันของพวกเราไปด้วยกันกับ ปีกนานแสนนานเลยนา รักกกกกก